สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 7 แล้วนะครับ และในคลิปที่ 7 นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหนังสือหน้าที่ 28-30 นะครับ ในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของไทย และเราก็ยังอยู่กันที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ซึ่งเป็นเรื่องของพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับ และเหมือนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน ครูก็มีความรู้เล็กน้อยในเรื่องของพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาฝากกันก่อนนะครับ ดินแดนของลาว มีผู้ก่อตั้งมาแล้วนะครับมาช้านาน ซึ่งต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นบ้านเมือง กษัตริย์ลาวพระองค์แรกที่ได้รวบรวมลาวเป็นปึกแผ่นก็คือเจ้าฟ้างุมนั่นเองครับ ซึ่งปกครองอาณาจักรล้านช้าง ที่มีอิทธิพลในลุ่มน้ำโขงนะครับ บริเวณเมืองหลวงพระบาง จนกระทั่งถึงเมืองเวียงจันทร์และดินแดนบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในปัจจุบันด้วยนะครับ และการติดต่อค้าขายก็ทำให้ลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดินแดนใกล้เคียงนะครับ เช่น ล้านนา เชียงรุ้งครับ และเมืองต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยก็คือจังหวัดนครพนมนะครับทำให้ เกิดการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม ด้วยเหตุนี้ชนชาติลาวจึงมีวัฒนธรรม ภาษาอาหารและการแต่งกายคล้ายคลึงกับชนชาติไทยนั่นเองครับ อาณาจักรล้านช้างมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกิดความแตกแยก แบ่งออกเป็น3อาณาจักรได้แก่ อาณาจักรหลวงพระบาง ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือนะครับ มีนครหลวงพระบางเป็นเมืองหลวง อาณาจักรเวียงจันทร์อยู่ทางตอนกลางนะครับ มีนครเวียงจันทร์เป็นเมืองหลวงนั่นเองครับ และอาณาจักรจำปาสักซึ่งอยู่ทางตอนใต้นะครับ มีนครจำปาสักเป็นเมืองหลวงนั่นเองครับ ซึ่งอาณาจักรทั้ง3ต่างก็มีกษัตริย์ปกครองเป็นของตนเองนะครับ เป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อกัน และแล้วลาวก็ได้ตกเป็นประเทศราชของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2321 นะครับ จนกระทั่งฝรั่งเศสได้ขยายอิทธิพลจากเวียดนามและกัมพูชามายังลาวนะครับ และลาวก็ได้ตกเป็นอาณานิคมในดินแดนอินโดจีนของฝรั่งเศสนั่นเองครับ เมื่อฝรั่งเศสได้ปกครองประเทศลาวนะครับ ก็ได้ส่งข้าหลวงและข้าราชการในอาณานิคมมาปกครองลาว และพัฒนานครเวียงจันทร์ให้เป็นเมืองที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ มีอาคารที่สวยงาม และปรับปรุงด้านการศึกษา แต่คนลาวเนี่ยเข้าใจว่าฝรั่งเศสที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาทำลายวัฒนธรรมของตนนะครับ เช่น การนำอักษรโรมันมาใช้แทนอักษรลาวนะครับ ด้วยเหตุนี้ชาวลาวจึงรวมกลุ่มกันต่อต้านฝรั่งเศส ต่อมาผู้นำลาวซึ่งได้แก่ เจ้าสุภานุวงศ์และท่านไกรสอนนะครับ ได้เข้าร่วมกับขบวนการคอมมิวนิสต์เวียดนาม ต่อสู้เรียกร้องเอกราช จนกระทั่งฝรั่งเศสพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับ และในปีพ.ศ. 2497 นะครับ ฝรั่งเศสก็จึงต้องยอมมอบเอกราชให้แก่ชนชาติในแถบอินโดจีน ซึ่งก็รวมทั้งลาวด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังที่ลาวได้รับเอกราชแล้ว การเมืองภายในของลาวก็เกิดความแตกแยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้แบ่งออกเป็น2กลุ่ม ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไม่เหมือนกัน กลุ่มที่1ก็คือลาวฝ่ายซ้ายนะครับ มีผู้นำก็คือเจ้าสุภานุวงศ์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและเวียดนามนะครับ ต้องการใช้แนวทางทางคอมมิวนิสต์เพื่อพัฒนาประเทศ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือลาวฝ่ายขวานั่นเองครับ มีผู้นำคนสำคัญก็คือเจ้าสุวรรณภูมา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและไทยนะครับ ต้องการใช้แนวทางทางประชาธิปไตยเพื่อพัฒนาประเทศนั่นเองครับ และแล้วลาวทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำสงครามกันนะครับ จนกระทั่งลาวฝ่ายซ้ายได้รับชัยชนะเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2518 ประเทศลาวจึงได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบสังคมนิยม และเปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองครับ และในปัจจุบันลาวก็มีความสัมพันธ์อันดีกับนานาชาตินะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากความคล้ายคลึงกันทางด้านภาษา ทางวัฒนธรรม ตลอดจนความเชื่อในพระพุทธศาสนานะครับ ลาวก็เป็นสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ในปีพ.ศ. 2540 นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยในเรื่องของพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ และต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ควรจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 เจ้าฟ้างุ้มคือใคร มีความสำคัญอย่างไรครับ ข้อ 2 อาณาจักรล้านช้าง แตกออกเป็นกี่อาณาจักรอะไรบ้างครับ ข้อ 3 ประเทศลาวตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอะไร ผลเป็นอย่างไรครับ ข้อ 4 หลังจากได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส การเมืองของประเทศลาวเป็นอย่างไร อธิบายครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง 4 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียน ถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน และเขียนชื่อกำกับไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ จะได้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด -19 ทุกคน สวัสดีครับ